ควาดูมือคนนี้ยังไม่มีคู่นะครับคืนนี้โอ้ยโอ้เล็อเกอ็เด็กอ้เอยเด็โอเกอเกย็กโอกโอ้ย้ยเอ้โอ้ยเด็ยด้ยเดกเดอยดกกอยเยยย ไม่มึงจะแจกไม่แจกกูจะเหยียบมึงแล้วนะยังไม่เมาไม่เต้นแ่บอก